ไม่ขึ้นว่ะ
ขึ้นไหม
ขึ้นละ
โอเคเป็นปกติแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะแชร์จ้าขอบคุณค่ะขอโทษด้วยนะคะเมื่อกี้ลงไลฟ์ไปเนาะมุมกล้องมัน เป็นแนวตั้ง ดีครับพี่เฉลิมชาติสวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่รถนะคะสู้ๆครับขอบคุณค่ะ สวัสดีครับตอนนี้นะคะคอมเมนต์มาก่อนเนาะคอมเมนต์สวัสดีกันก่อนเนาะ
อ่านะคะตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
อ่ะน้องเพนบอกว่าแชร์ไปค่ะขอบคุณมากนะทุกคน
อ่ะแล้วใครมีดวงดาวนะคะส่งดวงดาวนะคะเป็นค่าใช้จ่ายให้น้องๆได้นะคะหลังบ้านเนาะส่งมาเลย <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ขาดค่าใช้จ่ายในการเดินทางอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่นะสวัสดีค่ะน้องเพน
สนับสนุนน้องๆนะคะด้วยด้วยดาวได้นะคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะขอหัวใจรัวๆหน่อยเนาะ
วันนี้เรามีไลฟ์ฉุกเฉินนะเราไม่ได้ลง banner นะ พอดีพ่อกับแม่ตกงานนะครับไม่ได้ไปขายของก็เลย มาไลฟ์กระทันหันเลยวันนี้นะครับ อ่ะเพื่อนๆที่พอมีกำลังนะครับสามารถส่งดาวได้นะครับสามารถส่งดาวให้น้องๆได้นะครับเป็นกำลังใจนะครับเพื่อเป็นค่าเดินทางให้น้องๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีผู้สนับสนุนเพจนะครับ
อ่าตอนนี้นะคะเราปักหมุดแล้วนะขอหัวใจที่ปักหมุดกันหน่อยเนาะดันดันกันให้ผู้ใหญ่ใจดีเห็นหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะ
อ่ะตอนนี้เจเอิร์ธกับเจแบมนะครับกำลังไลฟ์ TikTok อยู่นะครับเดี๋ยวจะมารวมกันที่เพจเรานะครับ อ่ะต้นแชร์ไปครับ
สวัสดีครับ
เออ
วันไหนไม่ขายของฝนไม่ตก
ใช่เออ
ใครใคร
เอฟ ซี
พี่
ใครพิมพ์
พี่อะไรไม่รู้เนี่ยพิมพ์มา
เอฟซี รู้เลย
<laughs>
ชัดเจนเปลี่ยนเออวันนี้มันไม่มีงานเนาะเพื่อนๆเนาะฝนก็ดันไม่ตกไม่ท่วมอีกวันไหนมีงานมันก็ท่วมไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคะถ้ายังไงก็ส่งดวงดาวนะคะเป็นกำลังใจให้เราได้นะคะเป็นถือว่า
อืม ค่าใช้จ่ายการเดินทาง
ช่วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่จะพาน้องๆไปไลฟ์นะคะตามสถานที่ต่างๆนะหรือเป็นค่าน้ำก็ได้เนาะเพราะดวงดาวมันได้แค่ห้าบาทสิบบาทไม่เยอะนะคะไม่รบกวนเพื่อนๆเยอะ
ใช่ ใช่เราจะได้ ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ จะได้มีค่าเดินทางไปโลไกลๆบ้างเนอะ
เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆคิดดูเนี่ยวันนี้มาไลฟ์ฝนไม่ตกแต่ไม่ได้ขายของเราก็จะขาดรายได้ไปอีก
อ่าเอาไม่ได้ช่วยกันสนับสนุนกันแล้วกันเนาะอ่ามาแล้ว
ชีวิต อ่ะ ค่ะ
แบมแบม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไกลกันลูกอันตรายนะครับ
สวัสดีทุกคนเลยนะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่แล้วนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
แชร์ไปให้เราหน่อยเนาะวันนี้เรามีไลฟ์
รีบนะครับ
ใช่เพื่อนเพื่อนบางคนสงสัย
กันแบบไม่ได้ลง
อันตรายนะครับหนูมารวมกันที่เพจตอนนี้เปิดเพจแล้วนะครับ
บางคนสงสัยเออเนาะ ว่าเออพ่อกับแม่ทำคอนเทนต์ฝนตกจริงไหมอะไรไหมมันไม่ใช่คอนเทนต์นะ <laughs> คือมันตกจริงๆนะบางคนไปติดตามคลิปเรียวแม่ก็จะรู้ว่าฝนตกจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าเราจะแกล้ง
สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แต่วันนี้
มาจากครอบครัวผีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราไม่มีงานเนาะ
สวัสดีคนที่มาจากพี่ๆด้วยนะคะ สวัสดีครับ พี่ทาริน ตอนนี้ขึ้นผู้แชร์แล้ว อ่า ใครยังไม่ขึ้นผู้แชร์นะคะ เปิดสาธารณะแล้วกดแชร์ให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวเราลงไลฟ์สามารถลบได้นะคะ ถ้ากลัวลบหน้าเฟซเนาะ อ่า พี่โอขึ้นแชร์แล้ว
อ้าวใครมีดวงดาวนะคะหรือใครติดตามทางช่อง TikTok อยู่นะคะตอนนี้นะคะไปส่งของขวัญให้น้องๆก็ได้นะคะน้องๆไลฟ์ช่องทาง TikTok อยู่ด้วยเช่นกันนะคะของขวัญก็เป็นถือเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ ในการเดินทางเนาะ ให้เราได้เหมือนกัน
อ่าเจ๊จ๋ามาแล้วจ้า
นี่เพิ่มมาเท่าไหร่ละ
หกสิบ
พัน หกร้อย เออ
หกร้อย
สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ
เอาแชร์ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน TikTok ก็จะมารวมกับเราด้วย
แชร์แชร์กัน อ่า เจเจมาแล้วนะทุกคน แล้วเจเจมาก่อนเนาะ กดแชร์ไปรอ พี่แบมกับเจเลยสักครู่หนึ่งนะคะ รอเพื่อนๆเข้ามาด้วย
เอา โอ้ยุงเยอะมากเลยอ่ะนะคะต้องบอกเลยว่า location นี้นะคะหลอนแน่นอนนะคะก็ตอนนี้นะคะเราเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะผู้สนับสนุนเพจนะคะก็
แบบแบบแบบอยู่ไหนลูกไกลแท้พ่อมองไม่เห็นเลยเนี่ย
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะสนใจให้น้องๆนะคะโฆษณาสินค้าหรือจะเป็นแบรนด์ของครีมของอะไรก็รับหมดนะคะหรือจะให้น้องๆทำคอนเทนต์นะคะหรือให้ตัดคลิปลงช่องทาง TikTok หรือเพจหรือจะให้ทำคลิปเรียวหรือต้องการให้ลงทางสตอรี่นะคะก็ทักข้อความเพจมาพูดคุยกับเราได้นะคะ
ใช่ ดีค่ะ อ่า มีคนเข้ามาใหม่กันเยอะเลยนะ แชร์ไปให้เราหน่อยเนาะทุกคน
อ่าแต่ใครสนใจอยากเห็นน้องๆทำหนังสั้น
ตอนนี้นะครับพวกเราสู้ชีวิตมากเลยนะครับแชร์ไปครับเป็นกำลังใจก่อนนะครับ
โอ้แต่แม่แม่น้องกลัวโลเนี้ยโลโลเนี้ยเคยเจอโอ้ลุงห้อยลงมาเห็นเห็นเลยนะคะ
โอ้นี้โคตรหลอน
ในโลเนี้ยโลเนี้ยนะแม่น้องเห็นแล้วแบบอุ้ย ไม่อยากมาโลเนี้ยคือ ที่นี่นะคะเป็น เหมือนมีคุณลุงนะคะแขวนคอนะโดนจับแขวนคอหรือแขวนเองก็ไม่รู้นะ
คดียังไม่จบเลยเพราะว่า
เพราะเพราะเพราะว่าที่เนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนเป็นบ่อปลาแล้วแล้วเขามาเฝ้านะคะก็ตอนคืนไม่รู้เขามาปล้น แล้วจับแขวนคอหรือลุงแกแขวนคอตัวเอง
อ่ะแม่น้องถือกล้องเลยออมเปิดรายการ
ก็ยังไม่ทราบได้นะคะตอนนี้นะคะมันทำให้เราแบบเฮ้ยเออเราก็ไม่แน่ใจว่า
แม่
เราควรจะเข้าใจว่าไงดีแต่วันนั้นอะพอไลฟ์ปุ๊บแม่เห็นเป็นเงาเงาดำๆห้อยแต่ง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 อยู่
อุ๊ย
เออ นะไม่อยากพูดถึงมันพอพูดถึงมันเราเราก็กลัวอีกแหละ <laughs> อ่ะอ่ะทุกคนนะคะก็กลัวเป็นธรรมดานะคะแต่ว่าก็อยากเห็นเออเป็นไหมใครเป็นมั่งกลัวแต่อยากเห็นเฮ้ยพี่ออมเช็ดกล้องก่อนดู มัว
เมื่อกี้ยังชัดอยู่เลย
แป๊บหนึ่งนะคะขอขอเช็ดกล้องนิดนึงนะ มันมัวเลยลูกไออ๋อโอเค
ไม่มันไม่โฟกัสเฉยๆ
อ๋อโอเค อ่ะสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ตอนนี้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆทางช่องทาง TikTok นะคะส่งของขวัญให้น้องๆนะคะเป็นกำลังใจนะคะหรือช่วยในการเดินทางก็ได้นะคะไปถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้น้องๆก็ได้นะคะตอนนี้
ค่ะ
เรายังไม่มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
อ่า
เราก็อยากให้ผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาสนับสนุนน้องๆนิดนึง
ใช่ นะคะก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะอ่านะคะสามารถสนับสนับสนุนเราทางเพจได้ก็คือส่งดวงดาวใช่ไหมแม่น้องอ่าใครพ่อมีกำลังนะคะเอ็นดูพวกเราก็ส่งของขวัญดวงดาวเป็นกำลังใจให้เราส่งไปทาง
ใช
TikTok ก็ขอหน้าจอดูแล้วก็กุหลาบคนละดอกสองดอกก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วเนาะออมเนาะอ่าสนับสนุนพวกเรานะคะเดินทางนะคะส่งส่งของขวัญให้พวกเราได้นะคะกับทีมงานหญิงล้วนล่าผีขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะอ่าเออนะคะผู้ชมในตอนยังไม่ได้อยู่ไหนเรายังไม่ลงแต่ว่าใครอยากฟังภาพชัดเสียงชัดมาให้กำลังใจเราทางเพจก็ย้ายมาได้เลยนะแม่เนาะทางเพจ
เออ
Facebook หญิงล้วนล่าท้าผีนะหรือว่าใครจะรับชมทางต่อต่อต่อก็ไม่ว่ากันนะแต่ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนย้ายไปลงกันทางเพจกันดีกว่าเพื่อที่จะให้
ย้าย ใช่
ภาพชัดเสียงชัดและเห็นแอดมินครบทุกคนนะหนูบอกเลยเวลาซูมนะภาพมันจะไม่แตกด้วยเนาะอ่านะคะขอบคุณสำหรับหัวใจโอ้ย ขึ้นรัวๆแบบไม่หยุดเลยนะทุกคนขา อ่ะชื่อเพจเนี่ยบางคนบอกว่าหาชื่อเพจอ่ะเพื่อใครอยากมาดูทางเพจเดี๋ยวขออนุญาตให้แคปรอบเดียวนะนะคะเราจะเนาะอ่ะใครให้กำลังใจเราเพจด้วยนะเขาถามว่าชื่อเพจชื่อเพจหน้าเพจนี้เลยนะหญิงล้วนล่าท้าผีเผื่อใครอยากตามมาแคปหน้าจอทิ้งไว้ได้เลยแคปหน้าจอทิ้งไว้ได้เลยนะคะหญิงล้วนล่าท้าผีสำรวจโลเคชั่นหน้าเพจแอปฟ้าทางนี้เลยนะทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลังขึ้นไลฟ์สดนะคะก็รับชมได้เลยนะใครมาจากต่อต่อก็เมนด้วยนะคะสำหรับผู้ติดตามใหม่อย่าลืมเมนว่ามาจากต่อต่อมาจากต่อต่อนะทุกคนค่ะนะคะหน้าเพจนี้เลยเดินหน้าเพจนี้เลยอ่ะโอ้ยหัวใจ สามสิบสามเค แม่เกินต้านมากถ้าแสนดวงนี่คือน้องออมไม่รู้ทำไงดีอะ ฮะ อ่ะ
ติดอันดับ
เออถ้าหัวใจแสนดวงนี่คือเกินต้านที่สุดแล้วว่าเพราะว่าเออเต็มที่เราได้แบบสามสิบ
ติดอันดับแน่นอน
สี่สิบเค เออโห ตายแล้วหัวใจขึ้นพุ่งเรื่อยๆเลยเออโหชมแล้วต้องรับชมเยอะนะคะขอบคุณที่ตามให้เราทางเพจนะอย่าลืมเป็นว่ามาจากต่อต่อด้วยนะอ่ะใครตามมาจากต่อต่อลองคอมเมนต์หน่อยเนาะแม่น้องเนาะ
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาเยอะเลย
มาแล้วมาแล้วอ่ะ มาจากต่อต่อนะขอบคุณนะคะผู้ชมทาง TikTok นะคะเยอะๆเลยนะอ่ะใครอยากมาดูกันทางเพจนะคะรีบเลยด่วนเลยนะทุกคนขามาเมนว่ามาจากต่อต่อด้วยเนาะแม่น้องเนาะเราได้ดูสลับผู้ติดตามใหม่อ่ะ เห็นเห็นไม่เป็นไรน้องปิด อ่าเห็นชัดเลย
โอเค มีบางคนอยากรู้ว่าที่นี่นะ
ยังไงคะแม่น้องประวัติแบบ
อ่ะ ก็คุณลุงอ่ะไม่รู้ว่าโดนแขวนคอหรือแขวนเองเพราะวันนั้นที่แม่เข้าไปที่แม่เจอเงาจำได้ปะ อีพี
อ่า
นั้นอ่ะโหช็อกแล้วไม่อยากจะเข้ามาเลยนะคะแล้วก็โลเนี้ยบอกเลยว่า <laughs> น้อยคนมากที่เขาจะเข้ามาในทางนี้นะคะเพราะว่ามีประวัติที่ว่าคุณลุงเขาออกมายืนกวักมือเรียกเลยนะคะเพราะว่าเขาเฝ้าเฝ้าอยู่ที่อุ้ย
อืม เออ จริง
ไอเอล โอ้ว่าแล้วรีบไปกันดีกว่านะคะก็
สู้ๆเจ๊จ๋ามาจากตอตอมาจากตอตอกันเยอะเลยไม่น้องมีคนเป็นบ้านเลย
ก็ ค่ะตอนนี้นะคะเราเปิดรับผู้ใหญ่ใจดีอยู่นะคะก็เปิดรับผู้สนับสนุนนะคะเป็นผู้ช่วยสนับสนุนเราในการเดินทางค่าสถานที่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะก็อยากให้เราโฆษณาสินค้าไม่ว่าจะเป็นครีมนะคะเป็นของใช้เป็นอะไรก็ทักข้อความเพจมาได้หรือจะให้น้องทำคลิปทำคอนเทนต์ลงช่อง TikTok เราก็มีหรือจะให้โพสในสตอรี่เออเราก็รับหมดเลยตอนนี้นะคะก็ทักข้อความมาพูดคุยกันนะคะแล้วก็หญิงล้วนล่าท้าผีมีไลฟ์นะคะตอนนี้เราไลฟ์ทุกวันเราไลฟ์ทุกวันแล้วแต่วันไหนจะว่าง <laughs> วันไหนว่างก็จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆดูเนาะอ่ะไปเลยดีกว่ามั้ง เพราะว่าวันนี้เพื่อนๆเรามีเวลาน้อยเพราะอีกครึ่งชั่วโมงก็พี่ๆครอบครัวผีจะขึ้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวเปิดรายการแล้วก็ลุยเลยดีกว่าแม่จ๋าเออนะก็สวัสดีทุกคนที่ตามผู้ติดตามใหม่แล้วก็ที่รับชมให้กำลังใจเราตลอดด้วยนะคะอ่ะ
อ่ะเปิดรายการกันเลยค่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหญิงล้วนล่าท้าผีค่ะ
อ่าหญิงล้วนล่าท้าผีนะคะปกติอ่ะจะมีไลฟ์ในเวลาสองทุ่มนะคะกดติดตามเพจไว้นะคะเรามีช่อง
เฮ้ยพี่ตัวนี้
YouTube ชื่อว่าผีจ๋านะคะ
ค่ะ
พิมพ์ P H E E J A นะคะก็จะขึ้นนะคะในคลิปไปดูย้อนหลังให้น้องๆหน่อยนะคะเป็นช่องทางเราหรือเข้าไปพูดคุยในกลุ่ม
อ่า
เอฟ ซี เอฟ ซี ผีจ๋าหรือหญิงล้วนล่าท้าผีนะคะก็จะขึ้นอยู่นะคะก็มีอะไรก็แคปลองไปพูดคุยในนั้นนะเดี๋ยวแม่เข้าไปอนุมัติให้ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาไปขายของน้ำท่วมบ่อยเหลือเกิน
เออ
แล้ววันนี้หยุดฝนไม่ตกแหม
อ่า
<laughs> เสียดายเลยอ่ะก็ส่งดวงดาวมาเป็นกำลังใจแทนเราแทนแล้วกัน
โอ้โหเออ เมื่อกี้พี่ทองไทยส่งดาวให้หนึ่งร้อยดวงขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นะคะก็ใครมีนะคะคนละห้าดวงสิบดวงนะคะเดี๋ยวพอรวมๆกันมันก็เยอะเองเนาะไปช่วยเป็นค่าใช้จ่ายน้องๆตอนนี้เราไลฟ์ฟรีมาประมาณสามเดือนครึ่งแล้ว
ใช่ ใช่แต่เราก็ยังสู้กันนะแม่น้องเพราะว่าก็ยังมีลูกเพจทุกคนที่อยากรับชมเราจริงๆแม้ว่าจะไม่เยอะน้องแบมแต่เราก็ถือว่าเป็นกำลังใจจริงๆนะครับใช่
เออ ใช่ตอนนี้เรา ใช่หรือจะส่งเป็นของขวัญทางช่องทาง TikTok ให้เราเนาะอ่าเป็นค่าเดินทางนะคะก็เดี๋ยววันนี้
อ่าใช่ อ่า
ไปเลยว่ะ
ใช่นะคะอย่าลืมนะคะเราปักหมุดไปแล้วที่ปักหมุดแล้ว
เบิกเนตรไหม
ขอหัวใจที่ปักหมุดคนละหนึ่งดวงด้วยนะลูกเพจขา
พี่แบม พี่แบม พี่แบมกับพี่ออมอะไรคะ
นะคะกดหัวใจที่ปักหมุดคนละหนึ่งดวงแชร์ไว้เปิดการมองเห็นให้เพจเราหน่อยนะทุกคนผมแชร์แล้วครับแม่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะแล้วก็ขอบคุณตอนหัวใจโลอูจะเจ็ดร้อยท่านแล้วแม่น้องขอบคุณที่ตามมาจากต่อต่อด้วย
กลัวผีแน่ๆเลยสองคนแหละ ขอบคุณค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าเปิดการมองเห็นนะคะ
ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลุยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ
อ่าหัวใจที่ปักหมุดล่ะคะแล้วก็กดหัวใจรัวอย่างนี้มาเลยเนาะแม่น้องเนาะแล้วก็หัวใจที่ปักหมุดคนละหนึ่งดวงนะคะเปิดรับผู้สนับสนุนนะ
ใช่ ใช่แล้วก็ขอ ให้เพื่อนๆนะคะ ที่รับชมอยู่ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้น้องๆนะคะ เวลาเราพิมพ์แล้วมัน run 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 ขึ้นไปนะคะ มันทำให้เราเปิดการมองเห็นแล้วก็มันมันสามารถไปถึงผู้ใหญ่ใจดีให้เราได้ด้วย
หมดกัน
อ่าเพื่อนขานะคะ
อุ้ยเจ๊มดกัดแล้วลูก
ไม่หมดอ่ะมาใครอ่ะ
เจ๊อ่ะ
โดนไว
อ่ะทั้งมดทั้งยุงนะคะเรา
อ่ะแม่น้องถือเลย โอ้ยนะคะอ่ะสวัสดีผู้ชมทาง TikTok ด้วยอ่ะตอนนี้มดกัดแป๊บนึงนะ
ชีวิตสุด
อ่ะ
เบิกเนตรไหมลูกเบิกเนตรไหม
ได้ค่ะแม่น้องวอลมาได้เลย
เดินไปเบิกเนตรไปแล้วกันนะคะ
อ่ะทำไมคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะตรงเพจโอเคขึ้นแล้วอ่ะ
นะโมตัสสะ
สวัสดีค่ะลูกคนเก่งแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะคุณแม่ยูพีนมาจากตอขอบคุณนะคะเนี่ยทาง TikTok นะคะมารวมกันทางเพจ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้นะไหมคะหนูบอกเลยนะได้ไหมคะทุกคนขาได้ไหมคะได้ไหมเอออุ้ยทาง เพจจะเจ็ดร้อยท่านแล้วดีใจมากแม่ขอบคุณผู้ชม TikTok ที่ตามให้กำลังใจพวกหนูนะขอบคุณทุกคนมากๆจากใจจริงนะคะนะคะย้ายมาได้เลยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ แม่เจ็ดร้อยท่านแล้วเขาตามมา เขาตามมาทางเพจ TikTok เจ็ดร้อยท่านแล้วน้องอ้อขอบคุณเลยสวยก่อน อุ้ยทุกคนขอบคุณนะคะแม่มันขึ้นเลยเจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วมาจากต่อตอบานเลยมีคนมาจากต่อตอบานเลยแม่เอาดีๆรู้สึกดีใจมากเลยอะในวันที่เรายังมีผู้สนับสนุนแต่ว่า เฮ้ย ใช่คนตามมาบานเลยแม่ เจ็ดร้อยกว่าท่านแล้วแม่ เดี๋ยวเอาจริงๆคนตามมาขอบคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวโหลดแล้วตามมาด้วยนะพี่เปิดทาง TikTok เลยสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแชร์ไลน์ด้วยนะทุกคนครับ
อย่าลืมปักหมุด
ใช่นะคะตอนนี้ปักหมุดเรียบร้อยแล้วขอตอนนี้บุคคลหนึ่งดวงนะลูกเพจขาป่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะ โอ้ยถ้าเพจเฟซบุ๊กหญิงล้วนล่าท้าผีนะคะทุกคนค่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีใครอยู่ไหมคะ
แม่ แม่พยายามเอาคอมเมนต์
สูปินานังสูปินานังสูปินานัง
สู้ๆมาจากต่อต่อแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ สุดปังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะก่อนเดินวันนี้น่ากลัวใช่ค่ะ โลเคชั่นนี้ประวัติคืออะไรนะคุณอ้อมน้องก็คือวิญญาณคุณลุงยังไม่ไปไหนใช่ปะ
ก็เหมือน ของคุณลุง ก็ถือที่นี่
อุ้ย
คือข้างในคือแบบมีของมีอะไรครบหมดเลยอะ
อุ้ย
แล้วก็แบบ ของน่าเจอกันเนาะแต่ทางนี้ไม่ค่อยมีคนผ่านมาเลย
มีไหม
น้อยมาก
น้อยมาก เพราะ
ใช่ไหม
แบบนี้นะ
ว่า ตั้งแต่ลุงเสียก็ไม่มีใครกล้ามา
อ่ะพูดตรงเลยทางเข้าที่เราเข้ามาเหมือนแบบเปรี้ยวเลยน้องแบมเป็นทางเข้าเล็กๆแล้วมีต้นไม้ป่าดงใช่ไหมน้องออม
ใช่แทบไม่แทบไม่มีทางเข้าไม่มีถนนเลยนะต้องแบบ
อ่ะ
เหมือนหน้าเขาจะยังห่วงที่นี่อยู่อะ
เหยียบเข้ามา
เอออุ้ยจะแปดร้อยท่านแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับผู้แชร์นะจะแปดร้อยท่านหนูขอเป็นแปดร้อยแชร์นะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แชร์แล้วครับแชร์แล้วครับมาจากต่อต่อครับมาจากต่อต่อค่ะขอบคุณนะคะฝากติดตามเพจพวกเราไว้ด้วยนะหญิงล้วนได้มีเพจนี้เลยนะทุกคนวันนี้หนูได้กำลังใจเยอะมากหนูขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆด้วยมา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 เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยน้องออม พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
น้องแบมพร้อมนะ
พร้อม
วันนี้เราจะต้องลุยนะคะเรียกคุณลุงออกมาเลยให้ลูกเพจได้พบได้เจอได้เห็นป่ะโลนี้เฮียนไหมเฮียนค่ะหนูพูดได้เลยนะเพราะว่าเหมือนดวงวิญญาณลุงแกยังไม่ไปไหนจริงๆน้องแบมเนาะเออ <coughs>
รู้ว่าคุณลุงที่เขาได้เห็นได้เจอนะคะช่วยออกมาต้อนรับไปทำอะไรก็ได้นะคะให้เราได้รู้เราได้เห็นนะ
อ่านะคะวันนี้หนูอยู่นะ location แล้วหากดวงวิญญาณได้รับรู้นะคะออกมาให้หนูได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสขออัญเชิญดวงวิญญาณคุณลุงที่ยังเฝ้าและยังอยู่ณสถานที่ location แห่งนี้ออกมาให้หนูได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัส หากยังอยู่ณสถานที่ location นี้จริงเฮ้ย เสียงขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะ
เป็นไง
เฮ้ย
ดอกกุหลาบ
เออดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบ
เออได้เลยออมเอาไหม
หนูดูทั้งวันเลยเจ๊
จริงป่ะเอาใหม่ดอกกุหลาบดอกกุหลาบหอมจังอ่ะเลยอ่ะสองดอกเมื่อกี้ดอกกุหลาบหอมจังดอกกุหลาบหอมจังดอกกุหลาบหอมจังโอเคป่ะแม่
เร็ว
ลุง ลุงมาแล้วอุ้ย คนเป็นลุงมาแล้วลุงมาแล้วข้างหน้าข้างหน้าบ้านเลยข้างหน้านั้นที่เราจะไปคือเป็น location ที่คุณลุงได้อยู่อาศัยใช่ป่ะน้องแบมเป็น location ที่ลุงแกได้อยู่อาศัยแบมเข้าใจไหมนะคะข้างในนั้นคือลุงแกเคยอยู่เคยนอนเคยกินเคยใช้นะคะน่าจะยังวนเวียนแล้วคือยังไม่ไปไหนแน่นอนหนูพูดได้เลยว่ายังไม่ไปไหนแน่นอนนะ ตาแดงพี่ระวังด้วยนะคะเฮ้ยตาต่อเป็นตาแดงบ้านเลยอะ เป็นตาแดงตาแดงบ้านเลย
จ๋าอยู่ไหม ลุง ห่วงของเหรอ ออกมาต้อนรับพวกเราหน่อยเร็ว ลุงจ๋า
เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณค่ะ
อันนี้คือของที่เขายังอยู่ครบหมดเลยใช่ไหมเจ๊
อ่ะใช่แม่
แต่ไม่รู้ว่าเขาตรงไหนนะ
ขวามือขวามือขวามืออยู่ไหน
ขวา
ขวามืออยู่ไหน ขวามือไหนคะ
ทุกคนเอา
ทุกคนขวามือไหน ขวามือไหนอะ ขวามือด้านหลังด้านหลังแบบเอาไปดูดิเขาบอกว่าด้านหลังคืออะไร เราเดินมาไม่มีนะทุกคน คนเม้นบ้าเลยแบม เขาบอกคุณลุงลุงมาแล้วขวามือขวามือยืนข้างต้นไม้ขวามือเฮ้ย
ต้นไม้เนี่ย
ต้นไม้นี่หรอ หรือต้นไหนแบมคนเม้นบ้านเลยเม้นไม่หยุดเลยลูกเพจเม้นไม่หยุดเลย
ลุง
ใช่ครับตรงต้นไม้ใช่ครับตรงต้นไม้
ดูต้นนี้ มันก็ไม่มีนะขวามือเรา
เฮ้ย
ขวามือเราคือฝั่งนี้
ลูกเพจเห็นจริงเราลูกเพจบอกเลยลุงแน่นอนลุงมาแล้วลุงมาแล้วบ้านเลยแบม
ต้อนรับเหรอลุง
ขวามือ เฮ้ย เฮ้ย
ไปอะไร ไม่ไปหรอก
เออ เรียกท้าเอาให้สุดนะ คุณรู้
ได้หรอไม่ไปหรอกลุง
อุ้ยแบม
เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยข้างในอ่ะ
ตอนนี้พยายามดูผ่านกล้องแล้วนะ เดินเลยมาแล้วข้างอ้าวแล้วคนนี้บอกข้างหน้า บางคนบอกเลยมาแล้วบางคนบอกข้างหน้าสรุปอะไรกันแน่เงาดำเงาดำ
ต้น
เงาดำขวามือแบมทำไมเราไม่เห็นวะเออเป็นเงาต้นไม้หรือเปล่าทุกคน
ตรงไหนวะ
เป็นเงาต้นไม้หรือเปล่าคะ อาจจะเป็นเงาต้นไม้หรือเปล่า อาจจะเป็นเงาต้นไม้นะหนูพยายามมองผ่านกล้องแล้วนะ
เออเออคือตอนนี้เราดูผ่านผ่านกล้องอยู่
ต้นข้างออม ต้นข้ามออมเดินถอยหลังคืน กลับถอยหลังกลับถอยหลังกลับถอยหลังวะ ยังไงคะ
ถอยหลัง
กลับถอยหลังอ่ะหนูกลับถอยหลังปุ๊บ
ถอยหลัง
แล้วพออยู่ข้างออมเมื่อกี้ออมเดินฝั่งไหน คุณลุง ออกมาให้หนูได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัสวันนี้หนูตั้งใจมาหาแล้วนะคะ
ตรงนี้เจ๊
เออดิ ใช่ไหม
เงาต้นไม้หรือเปล่าทุกคน
อุ้ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่ะ เป็นไปได้หรอแม่
เพื่อนเป็นเงาต้นไม้ไม่ออก
ฮะ ไอ้ออม
แต่เราเดินมาไม่เห็น
อุ้ยลูกเพจเหม็นรัวจริงว่ะแม่ไม่ตลก
เราเดินมาเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะ
ทำไม
อุ้ย
แน่ละประเด็นคือ
ลง
แล้วเมื่อกี้มันเสียงคนแก่ไล่เลยอะแม่
อุ้ย
เฮ้ย
ไปดูดิ
เมื่อกี้เสียงเหมือนคนแก่ไล่จริงๆเออ
ไม่ออกแล้วทำไมอ่ะ
ขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆด้วยนะคะ กดหัวใจรัวแชร์ให้เรานะ นะคะขอให้คนละหนึ่งแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นเพจน้องหน่อยนะลูกเพจขาหัวใจที่พวกบุคคลหนูเปิดรับผู้สนับสนุนเป็นกำลังใจให้พวกน้องได้นะพี่ๆขานะคะว่าในวันนี้เราสู้อุ้ย
เฮ้ย
ลุง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรข้างใน เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะ
ดูไปเลยว่าให้รู้ไม่มีคน ลูกเพจดูนะเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมจากด้านหน้าเลยแต่ว่าไม่มีคน ยืนอยู่ ในกระท่อมหุ้ย
ในนี้เหรอทุกคน
เออเออเออมีคนเม้นอยู่ในกระท่อมในกระท่อมในกระท่อม อันนี้ใช่ไหมคะขออนุญาตแผ่นกล้องนะตอนนี้อยู่กับน้องออมนะคะอนุญาตแผ่นกล้องทั่วๆนะอ่ะ
อืม
เรายังไม่เห็นนะคะ มีคนเป็นต้นไม้ว่าเงาดำร่างใหญ่แบม
ฮะ
เงาดำร่างใหญ่เออ
ทำไมเราไม่เห็นวะ
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย เสียง เฮ้ยคุณลุง
ลง
ดวงวิญญาณคุณลุงยังไม่ไปไหนใช่ไหมคะหนูมาดีนะอย่าไล่พวกหนูเลย
นี่ไงลุง
เฮ้ย เบาๆดิ เฮ้ย
เจ๊
เฮ้ยแม่
เสื้อผ้ายังอยู่ครบอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เจ๊ได้ยินเสียงอะไรนะ
ขอบคุณกำลังใจด้วยนะคะเออเออ คุณลุงยังไม่ไปไหนใช่ไหม เฮ้ย แป๊บ มันก็จะเห็นตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับตรงไปนู่นเหรออันนี้คือทางที่เราเดินมานะหรือว่าตรงเข้าไป
หรือว่าให้เราเข้าในนี้
เออ เฮ้ย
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 อะไร
เฮ้ย
วิ่งดิแม่
อะไรอ่ะ
แม่แม่
นี่ใครเดินผ่านวะ
เออ คนแบบวะตะโกนนี้ออมช่วยกันตะโกนเร็ว
เฮ้
ทางเดินยังไงทางเดินทางนี้ใช่ไหมหนูเห็นเงาคนพอดีเลยตรงไปเลยครับมีคนเม้นตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยแบมลูกเพจเม้นบ้านเลย
ตรงนี้เหรอ
หนูว่าถ่ายรายการนะคะพี่ หญิงล้วนนะคะ ขอให้ตรงไปเลยตรงไปเลย ใช่ครับตรงไปเลยแบมมีคนเห็นเงาบานเลยเขาบอกว่าร่างใหญ่ด้วยนะเป็นเงาดำร่างใหญ่เฮียขนลุกจริง ลุงแกยังไม่ไปไหนนะคะน่าจะเฝ้าอยู่ในกระเตงลุงแกหนูเชื่ออย่างนี้เลยอะ
พี่คะ เอ๊
อันนี้คือหนูเชื่อจริงๆนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เสียงแบบรอบข้างหมดเลย พี่ขา
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงในกระเตง
ใช่ไหมกระเต
เสียงอะไรในกระเตงลุง
ง เออ
เมื่อกี้คือไม่มีใครแน่นอนนะแบม
อีกแล้ว
เออ เฮ้ย
เอาไง
น่ากลัวมากใช่ค่ะเพราะว่ามีคนเมนว่าร่างเงาดำใหญ่
เรือเต็งยี่ยังไง
ไปดูดิ
มันเป็นเสียงรอบหัว
เสียงเสียงเหมือนลุงด้วยแบมประเด็นคืออะเออเสียงเหมือนลุงเลย จะไล่หรอหรือว่ายังไงอะ
ถ้าจริงออกไม่ลงเฮ้ย
เฮ้ย อะไรแม่ แบมใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็นได้สิ
ตาฝาดเหรอวะ
แบม
เป็นเหมือนเงาอะ
แม่ ลุงขา
เนี่ย
แบมใจเย็นนะ
ลุง
ใจเย็นแบมตั้งสติก่อน
นี่เหมือนตาฝาด
เดินผ่านเหรอเมื่อกี้เหรอเป็นเดินผ่านแบบน้ากระเตงเลยหรือไงแม่
โอ้
มันเดินเข้าไปในกระเตงอะ
เฮ้ย
ว้า
เอาดีๆนะ
จริงจริง
แบม
จริงเจ๊
เฮ้ย
ลุงขา นะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะ นะโมตัสสะอยากให้หนูเข้าไปใช่ไหมคะ
ลมพัดแรงด้วยแม่เออดิ
ใช่เหรอวะ ลมมาเลยอะ
ลงมาเลย
อยากให้หนูเข้าไปใช่ไหมคะ
เฮ้ย
ต้องการสื่ออะไรคะ
เออ
ออกมาแล้วใช่ไหม เสียง
เฮ้ย มีคนเป็นร่างสูงใหญ่เยอะเลยอ่ะจริงๆทางเพศอ่ะ เออ เฮ้ย จริงแม่มีคนเป็นบ้าเลยอ่ะออมดูดิ ป้าแม่ต้องลุยแล้วแหละขออนุญาตนะคะคุณลุงดวงวิญญาณนะหนูขออนุญาตนะคะออกมาให้หนูได้พบได้เจอได้เห็นได้สัมผัส
อันนี้ล่ะ
นะคะชัดอยู่ ชัดอยู่ เดินเดินเข้าไปในกระเตงเลย
อะไร
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เจ๊
เห็นใช่ไหมเห็นใช่เปล่า
เจ๊เห็นอะไร
เห็นอะไร
เฮ้ย ไม่ใช่ต้นไม้นะที่แม่เห็นเมื่อกี้
เดี๋ยว ทุกคนขอซูมแป๊บนึง
ไม่ใช่ต้นไม้ จริงๆเงาดำล้างใหญ่เลยคือไม่เห็นเลย